ฟ้าผ่าเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยครับมันมีลักษณะของการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเสร็จแล้วมันก็เลยทำให้เกิดลักษณะของประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดเราจะมีการที่ล่อให้ฟ้าผ่าสู่ตัวเราก็แปลว่าต้องมีวัตถุบางอย่างเนี่ยที่อยู่สูงกว่าส่วนหัวหรือศีรษะของเรานี่ขึ้นไปครับจริงๆแล้วโลหะต่างๆหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราไม่นับว่าเป็นสื่อล่อฟ้านะครับโทรศัพท์นี่ยิ่งชัดเจนมากปกติเราใช้งานเป็นไงครับก็ใช้โทรธรรมดาใช่ไหมหรือเหน็บก้นเหน็บเอวไว้เนี่ยมันไม่ได้อยู่สูงขึ้นไปกว่าตัวคนนะครับก็ไม่นับว่าเป็นการล่อฟ้าแล้วก็เราถ้าพูดถึงสัญญาณโทรศัพท์ยิ่งชัดเจนเลยครับนะบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้มีพลังงานสูงอะไรไม่สามารถจะทำให้อากาศแตกตัวนะครับและไม่สามารถพออากาศไม่แตกตัวประจุไฟฟ้าก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมพอเขาโดนคนนี้โดนฟ้าผ่าเนี่ยไปดูที่ตัวเขาเนี่ยเขาเหน็บโทรศัพท์ไว้เขาถือโทรศัพท์โทรศัพท์ระเบิดเลยแสดงว่ามันต้องเป็นการล่อฟ้าใช่ไหมนะครับจริงๆไม่ใช่ก็คือว่าบางทีโดนฟ้าผ่าตรงนั้นคนนั้นหรือใกล้ๆแถวๆนั้นนะครับมันมีการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นได้นะครับนะความร้อนที่เกิดขึ้นหรือกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศมันเหนี่ยวนำได้เจ้าแบตเตอรี่ที่อยู่ในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยครับมันก็สามารถจะเกิดการลัดวงจรได้นะครับแล้วมันก็ระเบิดขึ้นได้เลยก็บางทีอาจจะเพราะว่าเราไปโทรศัพท์กลางกลางฝนด้วยแหละนะครับบางทีน้ำเข้าไปโทรศัพท์ลัดวงจรเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับโทรศัพท์มือถือไม่ใช่สื่อล่อฟ้านะครับที่เกิดขึ้นคือพอโดนถ้าเกิดฟ้าผ่ามาโดนตัวเราใช่ไหมครับหรือโดนพื้นแล้วก็วิ่งมาตามพื้นมาเข้าตัวเราเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งอยู่ในร่างกายเรามันมีความเหนี่ยวนำเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยบรรดาโลหะต่างๆเนี่ยครับจะเกิดการเหนี่ยวนำความร้อนขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามีรอยไหม้เกิดขึ้นการการระวังก็คืออย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ครับพยายามหลบเข้าเป็นตัวอาคารที่แข็งแรงการไปอยู่กระท่อมกลางนานี่ถ้าฟ้าผ่ามาไม่น่ารอดนะครับการใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆอย่างที่บอกมันไม่ได้สื่อให้ไฟฟ้าผ่ามาแต่ว่ามันเสียหายได้นะครับเวลาเกิดไฟฟ้าผ่าไปนอกอาคารกระแสไฟฟ้าวิ่งมาตามสายไฟได้บรรดาคอมพิวเตอร์ทีวีเครื่องอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์บ้านสมัยก่อนเนี่ยครับก็เสียหายได้นะครับถ้าเป็นไปได้ควรปิดอย่าใช้นะครับ